กว่าสายของคุณยุทธรออยู่เป็นที่เรียบร้อยครับวิญญาณเฮี้ยนตายทั้งกลมครับเรื่องราวเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ5เดือนที่ผ่านมานะฮะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นไงตอนนี้คุณยุทธอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณยุทธ
สวัสดีครับพี่เก่ง
แล้วก็เรื่องนี้แค่ชื่อเรื่องก็น่าฟังมากแล้วครับยุทธนะฮะวิญญาณเฮี้ยนตายทั้งกลมที่ว่าเนี่ยนะครับนะฮะไปเจอมาเมื่อ5เดือนที่ผ่านมานี่เองถือว่าไม่นานนะแล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับยุทธเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ครับพี่เก่ง
ครับ
คือวันนั้นอ่ะผมอ่ะรู้จักกับพี่อยู่คนหนึ่ง
ครับ
คือเขาเป็นคนขับรถแมคโครเนี่ยแหละ
อืม
คือวันนั้นอ่ะคือแม่แกป่วยกระทันหัน
อือฮึ
เขาก็เลยแบบว่าไปรับจ็อบขับรถแทนพี่สัก2 วันได้ไหม
ครับ
เขาบอกอ๋อได้ได้อยู่พี่
อืม
รถอยู่ไหนอ่ะ
อืม
เขาบอกรถอยู่เพชรบูรณ์อ่ะเดี๋ยวจะให้เถ้าแก่มารับนะ
ครับ
คือเขาก็เบอร์โทรผมมาให้กับเถ้าแก่คนนั้นไป
อืม
เขาก็โทรมา เขาบอกโอเคพรุ่งนี้อย่าไปรับนะเตรียมเสื้อผ้าเตรียมของใช้เลย
ครับ
ผมก็เตรียมของปุ๊บ ผมก็มารอพี่เขา
อืม
คือเถ้าแก่คนนั้นก็ขับรถกระบะมารับ
อือฮึ
ระหว่างทางก็นั่งคุยกับพี่เขามาเรื่อยๆแหละ
อืม
เขาบอกงานที่เนี่ยคือมันเป็นงานแบบประมาณว่าแบบอะไรอะ ไอ้ขุดร่องทางไอ้น่ะท้องนาพี่
ครับ
คือบอกก่อนนะพี่ พอเข้าไปตัวเมืองเพชรบูรณ์เนี่ย ตอนแรกอ่ะ มันก็ยังมีพอมีบ้านคนอยู่เยอะๆเลยพี่หมู่บ้านดังนั้นอ่ะ
อืมอืม
พอเข้าไปเลยคราวนี้มันเริ่มแบบเป็นชนบทอะพี่แบบไม่ค่อยมีบ้านคนอ่ะ
อืม
พักมันก็จะเป็นแต่ทุ่งนาเป็นแต่ป่าเป็นแต่เขาเงี้ยพี่
อืมอืม
พอขับเข้าไปปุ๊บ คือก็ถึงเขาบอกเนี่ยถึงแล้วท้องนานี่แหละ
ครับ อืม
ก็มีรถจอดอยู่คันหนึ่ง
อืม
เขาบอกเดี๋ยวเรานอนในรถคันนี้แหละนะ
อือฮึ
คือในรถแมคโครเนี่ยคือมันก็แบบเป็นห้องเก๋งเล็กๆอะพี่เคยเห็นไหม
อืม
ก็คือมันก็นอนได้มันก็แบบแค่ปรับเบาะได้แบบนอนได้ไม่สบายตัวพี่
อืม
เขาบอก 2 วันนะขับแทนหน่อย
อือฮึ
เพราะว่าท้องนาเนี้ยมันกว้างมาก
ครับ
ประมาณสัก10 ไร่ได้อะ
อ่า
แต่ท้องนาเนี่ยคือมันติดอยู่กับวัดเลย
อืม
เป็นวัดเหมือนประมาณวัดป่าหรือยังไงเนี่ยแหละ
อืมอืม
คือเดินเข้าไปคือตรงนั้นมันไม่มีกำแพงนะพี่คือเดินข้ามไอ้ดงรกๆตรงนั้นไปอ่ะมันก็เข้าไปในป่าได้เลยเข้าไปถึง
อืม ครับ ครับ อืม
แล้วก็ติดกับวัดตรงนั้น
อืม
เขาบอกว่าจะเข้าห้องน้ำจะอะไรไปที่วัดเลยนะเพราะว่าขอหลวงพ่อให้แล้ว
ครับ อือฮึ
ผมบอกได้เลยครับพี่ เขาบอกโชคดีแล้วกัน เดี๋ยวก่อนที่พี่เขาจะกลับ
ครับ
เขาก็ควักเงินมาให้ผม1,800 2 วันบอกเอาค่าแรงไปเลย1,800
โอ้เยอะนะน่ะอ่าอืม
เขาบอกเอาไปเลยเดี๋ยวยังไงมีอะไรโทรหานะ
ครับ อืม
เขาบอกเอาได้ครับพี่ ก็คือไปถึงนู่นมันก็เริ่มเย็นแล้วแหละพี่ก็คือต้องเริ่มงานก็คงต้องเป็นอีกวันหนึ่งอ่ะ
อืม ครับ
คือผมก็เอาของไปเก็บ ก็คือผมก็ขึ้นไปจัดอะไรอยู่บนรถนี่แหละแบบว่าให้เรานอนสบายเพื่อว่าเราทำไงได้
อืม
ผมบอกว่าคราวนี้เดี๋ยวเราจะต่อไฟพัดลมยังไง
อืม
ก็คือผมก็เดินไปเดินไปคือมันมีแบตเตอรี่อยู่ลูกหนึ่ง
ครับ
ผมก็เลยเขาบอกอ๋อสงสัยใช้ไฟแบตเตอรี่นี้แน่เลย
อืม
เอาคนจะเปิดได้ไม่นานหรอก
ครับ
ก็คือผมก็ทำอะไรเสร็จแล้วคราวนี้คือมันช่วงประมาณมืดแล้วผมรู้สึกว่าหิว ผมก็เลยบอกว่าเอ้ย ไปตรงไหนดีว่าร้านค้าแถวนี้ก็ไม่มีเซเว่นก็ไม่มีจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปใช้ก็ไม่มี
ครับ อืม
ผมก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปในวัด
อือฮึ
ผมก็เลยไปเจอพระอีกรูปหนึ่งอะเดินมาผมก็ถามหลวงพี่ครับพอจะมี
ครับ
มาม่าหรืออะไรเหลือไหมครับพอดีผมเพิ่งมาทำงานตรงนี้ไม่รู้ละจากร้านค้าผมรู้สึกหิวข้าวมากเลย
อ๋อเรียกว่าเดินไปขอข้าวก้นบาตรพระแล้วนะอะฮะเออ
คือเขาบอกอ๋อเขาบอกมีมาม่าอยู่นะโยมมาเอาไปเลย
ๆครับ อา
เขาบอกอ้าวแล้วคนขับคนนั้นเขาไปไหนล่ะเห็นมันทำงานอยู่2-3
ครับ
วันเอง
อืม
ผมบอกอ๋อเขาบอกแม่เขาป่วย
ครับ
เขาบอกอ๋อโอเค แต่ผมก็เดินตามหลวงพี่องค์นั้นไป
อืม
แล้วผมก็ไปแบบไปหยิบมาม่าที่กุฏิเขานะแล้วเขาบอกโชคดีนะโยมนะมีอะไรก็เดินมาหาอาตมาได้
ครับ อืม อืม
ห้องน้ำห้องท่าให้ที่นี่ได้
อืม
ผมก็กลับมาผมก็แบบต้มมาม่ากินแล้วล่ะคือพี่เขาก็ทิ้งเตาแก๊สไว้ผมอะเตาแก๊สปิกนิกอะ
ครับ
ผมก็นั่งต้มทั้งก็ทั้งกินอยู่ที่รถอะไรพี่
อืมอืม
คราวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันนั่งรถมานานมันล้าผมก็เลยแบบเปิดพัดลมแล้วผมก็นอนเอนหลังนอน
อืม
ก็คือผมก็นอนได้ประมาณสักผมสะดุ้งตื่น
ครับ
ผมดูนาฬิกาที่โทรศัพท์ผมว่ามันประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งได้แล้ว
อืมอืม
ผมก็บอกว่าปวดฉี่เว้ย
อา
ผมไปฉี่ตรงไหนดี ผมก็เลยตัดสินใจขี้เกียจเดินเข้าไปในวัดเพราะเห็นวัดนั้นมืดด้วย
ครับ ครับ
ผมก็เลยอาจจะแอนตรงนั้นเลย
อืม
แล้วผมก็เดินกลับมาที่รถ
ครับ
อันนี้ผมก็นอนไปคืนแรกยังไม่มีอะไร
อา
พอตอนเช้าผมก็เริ่มเช็ครถแล้วก็มาทำงาน
ครับ
ระหว่างที่ผมก็ทำงานอยู่นั้นแหละ
อืม
คือเจ้ากรรมอะไรไม่รู้พี่ รถมันเกิดพังขึ้นมา
รถพังเลยเหรอยุทธพังยังไงอะ
คือแบบประมาณว่ากำลังทำงานอยู่เครื่องมันดับไปแบบอัตโนมัติเลยอ่ะ
คือน็อกไปเฉยๆเลยเออ
ตอนแรกผมก็ ใช่ครับ
อะฮะ
ตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยน้ำมันหมดหรือเปล่าเนี่ย
เออ
น้ำเปิดไอ้ตรงลองปิดสวิตช์กุญแจดูไอ้ตรงหน้าจอน้ำมันก็มีตรงครึ่งถัง
โอเคน้ำมันก็ยังน้ำมันเพียบเลยเออ
ความร้อนก็ไม่ขึ้นเท่าไหร่
ครับ
ผมก็เลยลองไปรื้อดูข้างหลังเครื่องมันอยู่ข้างหลังผมก็ลองไปรื้อดู
อืม อืม
เนี่ยได้ปั๊มไอ้เนี่ยมันเสียพี่ปั๊มไอ้ตัวที่มันยิงน้ำมันเข้าเครื่องอะนะมันเสีย
อ๋อปั๊มติ๊กเสียอา
ปั๊มเสียผมก็เลยโทรไปบอกเถ้าแก่เขาบอกว่า พี่ครับปั๊มติ๊กมันเสียพี่
ครับ
เขาบอกเอาเหรอ บอกคงจะเป็นพรุ่งนี้แหละพี่มาไม่ทันหรอกวันนี้พี่อยู่อีกจังหวัดนึง
อืม
เขาบอกจะเป็นพรุ่งนี้อะไรพี่เข้าไปหา
ครับ
เขาบอกน้ำมันยังพอใช้อยู่ไหมบอกอ๋อมีอยู่ครับพี่
เออ
เขาบอกโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เอาใส่ถังไว้ให้เลย
ครับ
ผมก็เลยแบบงานก็คือหยุดชะงักเลยวันนั้น
อือฮึ
คือด้วยความที่ว่ามันอากาศมันร้อนนะผมก็เข้าไปนอนอยู่ในวัดนั่นแหละพี่
ครับ
ผมก็ไปนอนอยู่ตรงประมาณเหมือนแถวศาลาพี่มันมีศาลาเหมือนศาลาสวดศพอะพี่
เออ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 
เป็นศาลาใหญ่ๆเลย
ครับ
พอนอนไปสักพักกินผมก็เขาเองเขาบอกว่า จะมีศพเข้ามานะ
เออ
ผมก็เลยรีบลุกออกมาก่อนว่าว่าจะกลัวว่าจะเกะกะเขา
ครับ อืมอืม
แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นศพใคร
อืม
คือผมก็เลยประมาณว่าจะออกไปซื้อของทำไงได้ผมก็เลยไปถามลุงคนที่เป็นสัปเหร่อ
ครับ
บอกลุงแถวนี้มีร้านค้าใกล้ๆไหม
อืม
บอกมีออกจากนี่ไปประมาณกิโลนึงอ่ะ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
เองเดินไหวไหมล่ะ
ก็เดินได้นะโลนึงอ่ะ
เขาบอกผมบอกเดินได้อยู่ลุงเขาบอก เขาบอกเดินไปแล้วกันบอกแค่เดินไม่ไหวอ่ะจักรยานมีนะ
อ๋อลุงใจดีด้วยอืมครับ
ผมบอกโอ้ไม่เป็นไรหรอกครับลุงเกรงใจ
เออ
เขาบอกโอเคโอเคบอกถ้าหิวยังไงยังมีกับข้าวอะไรก็มาเอาไปกินได้นะ
ครับ
เขาบอกมาจากต่างถิ่นนะพี่นะไม่เคยเห็นหน้าเลย
อืมอืม
บอกอ๋อผมมารับงานแทนเขาครับผมเสร็จงานผมก็กลับกรุงเทพแล้วครับ
ครับ อืม
เพราะงานอันนั้นอ่ะมันเสร็จไปประมาณสัก 50% แล้วแหละก็คือถ้ารถมันไม่พังก็คือมันคงจะเสร็จเย็นนี้แหละ
อืม ครับ
ก็คือระหว่างที่ผมเดินไปร้านค้าแล้วเดินกลับมา
อืม
ผมก็เห็นมีรถเหมือนรถมูลนิธิขับเข้ามาจอด
ครับ
ผมก็ดูว่ามันเป็นศพใครแต่เขาเห็นเขาใส่ลงมาแล้วนะ
อ่าอ่า
บอกอ๋อวันนี้มีศพนี่หว่า
อ่า
คือคราวเนี้ยผมก็ขึ้นไปนอนเหมือนเดิม
ครับ
คือดึกๆคราวเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมไม่เนี่ยอยากจะสูบบุหรี่ขึ้นมาผมก็เลยลงมานั่งดูบุหรี่อยู่ข้างล่าง
อืม อืม
อยู่ๆอ่ะพี่หมามันหอน
อื
หมาในวัดอ่ะ
มอืมอืม
มันตามหลักมันไม่เคยหอนนะคืนเมื่อวานที่ผมอยู่มันก็ไม่หอนนะพี่
ครับ
มันหอนแบบโหเสียงแบบโหยหวนแบบมันแบบเป็นโก่งคอหอนแบบวู้ อย่างเงี้ยเลยอ่ะ
เออ เออเออเออ
ผมบอกมาหอนอะไรเวลานี้วะ
ครับ
คนนี่กูกลัวอยู่
เออ
พอเสร็จพอทำอะไรเสร็จผมก็ขึ้นไปนอน
อือหือ
พอจะหลับหน่อย
อืม
มันเจ้ากรรมดันปวดท้องหนักอีกอยากจะเข้าห้องน้ำผมก็เลยตัดสินใจ
โอ้โห เออ
เอาวะไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงเดินศาลาไปหน่อยเดินลอดใต้กุฏิไปก็ได้นี่
ครับ
หรือจะไปเข้าห้องน้ำอีกตรงนี้ก็ได้ที่ว่าติดข้างเมนมันมีอีกห้องหนึ่งติดข้างเมน
อืม โอ้โหโอ้โหเออ
คือห้องน้ำตามต่างวัดต่างกับพี่เคยเห็นว่ามันจะเป็นห้องแถวเรียงๆกันอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
นั่นแหละผมก็แบบ ไปตรงไหนวะไม่ใกล้ๆผมก็นั่งนึกอยู่ว่าเอาวะตรงศาลานี่แหละ
อืม
ก็คงคิดว่าแต่งานศพตามต่างจังหวัดอ่ะส่วนมากจะมีคนอยู่ใช่ไหมพี่แต่
ครับ
ว่าคืองานนี้ไม่มีคน คือเขาสวดศพเสร็จคือเขากลับกันหมดเลย
ปิดศาลาล็อกเรียบร้อยหมด
เขาปิ ดไฟหมดเลย
เหรอฮะไฟ
ปิดไฟหมดเลยแล้วก็เปิดแค่ไฟกระพริบหน้าโรงไหมอะพี่
นึกออกนึกออกแล้วก็จะมีเขาก็จะมีอะไรนะตะเกียงน้ำมันไว้แล้วก็มีธูปจุดทิ้งไว้เออเออ
ตะเกียงอ่ะใช่ใช่ครับผม ผมบอกโอ้โหไม่อยู่เป็นเพื่อนกันเลย
ครับ เออเออ
ผมก็ตัดสินใจกั้นใจเอาวะมันจะไหลแล้วเอายังไงก็เป็นไงเป็นกัน
ครับครับ อืม
พอขึ้นไปปุ๊บผมก็ทำธุระของผมตามปกติ
ครับ
คราวนี้ผมได้ยินเสียงเหมือนห้องน้ำข้างๆอ่ะ
เออฮะ
มีคนมาเข้า
ครับ
ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนราดน้ำอ่ะ ราดน้ำลงพื้นอ่ะ
เออ
พอผมออกมาปุ๊บห้องนั้นก็ไม่มีใครเข้านะพี่พื้นแห้งสนิท
อ๋อ อ๋อเหรอ
ผมบอกเฮ้ย อะไรวะ
โอ้
ผมก็ลงกลับอีกปุ๊บ ผมก็เป็นนอนอยู่เหมือนเดิม
ครับ
คราวนี้ผมคงจะท้องเสียแล้ว
อืม
มันปวดอีกแต่คราวนี้ผมไม่กล้าไปเข้าอันนั้นแล้วผมไปเข้าตรงกุฏิดีกว่าเพราะตรงกุฏิมันมีไฟ
ครับ อืม
แต่มันต้องเดินลอดใต้ถุนศาลานั้นไป
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจเอาวะมันมืดแค่แป๊บเดียวมันมืดแค่พอพ้นศาลามันก็สว่างแล้ว
อืม
ก็คือระหว่างที่ผมเดินเข้าไปอ่ะหมามันจักเจ็บที่ว่ามันเห่าผม มันหอนพี่ตอนเนี้ยหอนแบบเดิมอ่ะ
โอ้ โหมาอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเลยนะโหยหวนเลยอืมอืม
ใช่ครับพี่ ผมบอกโอ้โหอะไรมาหอนอะไรตอนนี้วะเนี่ยไอ้เจ้ากรรมนี่ก็ปวดท้องยาก็ไม่มีกิน
ครับ อืม
ผมก็เลยเดินเดินเดินไปกั้นใจคราวนี้ผมรอดได้กลับไปปุ๊บ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรผมก็ไปทำธุระอีกปกติ
อืม
แต่คราวเนี้ยไอ้ห้องข้างๆเหมือนกัน
อือฮึ
ได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดปิดประตูอะปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปัง
อ๋อเหรอ
ผมก็บอกว่าที่ผมโมโหแล้วกลัวด้วยเขาบอกว่ามันจะมาแกล้งกันทำไมวะมันเป็นใครเนี่ย
เออ
แกล้งกันทำไมวะคนที่กูกลัวอยู่
ครับ
อย่าให้เจอจะเตะให้เลย
เออเออ
ตอนแรกผมก็ได้อาจจะเป็นเด็กวัดหรือเปล่า
อ๋อเด็ก
มาแกล้งนะ
อ่าอ่ะอ่ะมองในแง่นี้ก็อาจจะเป็นได้อืม
แต่ถ้าเป็นพระท่านก็คงจะไม่ทำแบบนั้นหรอก
ไม่ทำแน่นอนแล้วฮะแล้วพระก็ส่วนใหญ่ก็ตามกุฏิก็น่าจะมีห้องน้ำเป็นของตนเองมั้ง เนาะ
ข้างล่างเลยครับพี่ลงข้างล่างเดียว
เออเออ
ผมก็เดินมาปุ๊บ ก็ไม่มีอะไร
อืม
บอกเฮ้ยมันจะวิ่งไวขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
อย่างน้อยถ้าเด็กมันวิ่งมันต้องได้ยินเสียงรองเท้าแหละ
เออเออใช่
เพราะมันเงียบขนาดนี้มันต้องได้ยินอยู่แล้ว
เอาถูกต้อง
หรือไม่คนเรามันแกล้งกันอ่ะคือมันก็อดขำไม่ได้หรอกมันก็ต้องมีขำกันบ้างแหละ
เออคิกคักคิกคักคิกคักเออเออ
แบบ บอกเฮ้ยใครแกล้งเราวะ
ครับ
ก็คือผมก็ตัดสินใจเดินกลับไปแล้วคราวนี้จะกลับไปนอนแล้วคือรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
ผมก็เดินเดินคราวนี้ระหว่างที่ผมลอดใต้ถุนศาลาไปอ่ะก่อนที่จะลอดไปนะพี่
ครับ อ่าฮะ
ตรงศาลาด้านบนอ่ะ
อืม
ผมเห็นเหมือนเงาใครบางคนเนี่ยอยู่ข้างบน
เดี๋ยวนะฮะนึกถึง
เป็นเงาเหมือนผู้หญิง
ร่องไม้ ปึ๊บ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 ก็เห็นเป็นเงาอยู่
ใช่ครับ
เออเออเออครับ
บอกเงาใครวะ ผมก็ไม่คิดว่าเอ๊ะอาจจะตาฝาดหรือเปล่า
อืม
คือ พอผมจะเดินพ้นในด้านทางที่ว่าจะทะลุไปทางเดินข้างหน้านะพี่นะ
ครับ
จะพ้นและอีกนิดเดียว
อืม
คือผมเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะห้อยหัวลงมาหาผมอะพี่
เชี่ยจริงดิ ไอ้ลักษณะการห้อยหัวลงมานี่คือ
จริงพี่
เดี๋ยวนะนึกถึงศาลา
ห้อยเหมือนค้างคาวอ่ะพี่
โอ้โห
บ่าขาเกี่ยวลูกกรงไว้แล้วห้อยเอาหัวลงมาตรงๆอ่ะพี่
ฮัลโหล เฮ้ยบ้า เออ
จริงพี่
เออแล้วไงวะยุทธ
ผมก็เลยร้องว้ายผีหลอกอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วผมหันไปทีเฮ้ยเขาหายไปไหนแล้ววะ
ครับ
ตอนนี้ผมก็ขาสั่นแล้วทำอะไรไม่ถูกแล้ว
เออ
ก็คือพวกว่าเฮ้ยเอาไงดีวะหมาเขาเนี่ยมันก็หอนหนักแบบมันประสานเสียงกันเลยอะพี่
ครับครับ
ผมบอก จะกลับไปทางเก่ามันก็ทะลุทางนั้นมันก็ต้องเดินอ้อมเมนไปมันถึงจะออกมาทางนี้ได้
อ่าถูกต้อง
แต่ถ้าเดินทางนี้ปุ๊บ มันก็เลี้ยวนิดเดียวมันก็ถึงที่รถผมมันจอดอยู่แล้ว
อืม
ผมก็บอกว่า เอาวะเดินไป ไปคงไปแล้วล่ะ
อืม
ก็คือผมก็กะจะไม่หันหลังไปมองนะพี่
อือหือ
แต่ใจอ่ะมันก็ใช้บังคับเราไว้หันไปมองจนได้พี่
ครับ
คือผมหันไปอ่ะผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะใส่ชุดคลุมท้องพี่
อ๋อ
ผมยาว
ครับ
นั่งอยู่ขอบไอ้ระเบียงอ่ะระเบียงไอ้ตรงศาลาพี่ไอ้ตรงทางขึ้นมันเป็นบันไดไปมันจะเป็นระเบียงลูกกรงอ่ะพี่
โอ้ โอ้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 
เขานั่งห้อยขาอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็มองมาทางผมอ่ะ
เออ
แต่ผมหันไปคือเขายิ้มให้ผมอะพี่
โอ้โหมันจะเป็นรอยยิ้มที่พูดได้เลยว่าสยดสยองมากๆอืออืออือ
แบบน่ากลัวพี่ คือผมเห็นนะพี่
ครับ
คือผู้หญิงคนนั้นเนี่ยรูปร่างก็แบบเหมือนคนท้องกับทั่วไปอะพี่จะรูปร่างใหญ่ๆหน่อยนะ
อ่า
คือแต่หน้าเขาออกบวมๆอะพี่
เอ้
แล้วเขียวๆอะ
ย อือหือ
แล้วตาถลนออกมาพี่
โอ้โหยุดเอ้ยเออเออ
ผมก็ไปตัดก็คือผมช็อกไปเลยตอนนั้นคือผมล้มไปตอนไหนไม่รู้อะพี่
คือล้มทั้งยืนเลยว่างั้นเถอะ
ล้มทั้งยืนแล้วสลบไปเลย
หมดสติไปเลยโอ้
ประมาณสักตี 4หรือตี 5นี่แหละ
ครับ
ไม่แน่ใจนะ
เออฮะ
คือผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาเขย่าตัวผม
อืมอืม
ผมก็ตกใจผมก็ร้องโวยวายใหญ่เลย
ครับ
ก็คือเป็นพระรูปหนึ่งกับเด็กวัดผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ ครับ
เด็กวัดคนนี้ก็โตแล้วอายุประมาณ14-15แหละเขาถามพี่เป็นไรพี่มานอนตรงนี้ได้ไงเนี่ย
อืม อืม ครับ
พระท่านองค์นั้นก็ถามโยมโยมมานอนตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
อ่าฮะ
บอกหลวงพ่อผมเจอผี หลวงพ่อบอกโอ้ใจเย็นใจเย็นเล่าให้หลวงพ่อฟังหน่อยสิมันเป็นยังไง
อืม อืม อืม
เนี่ยผมเจอเนี่ยตรงศาลานี่เลยหลวงพ่อ
ครับ
เขาก็บอก คนนั้นใช่ไหมที่อยู่ในโรงใช่ไหม เขาบอกขึ้นมา ผมก็เดินกั้นใจเดินตามพระรูปนั้นขึ้นไปคือ
ครับ
รูปหน้าศพนั้นอ่ะพี่ตรงกับผู้หญิงคนที่ผมเห็นเลยพี่
คือรูปร่างคือใช้คำว่าเค้าโครงหน้าคล้ายกับผู้หญิงคนนั้นเลย โอ้
เหมือนเลยพี่
เออเฮอ
แบบเดียวกันเลยอ่ะ
โอ้โห
ผมนี่ถึงขั้นช็อกเลยพี่ช็อกรอบสองอ่ะ
เออ เออเออ
คือขนหัวตั้งเลยอ่ะพี่
ครับ
ผมบอกหลวงพ่อคนนี้อ่ะ หลวงพ่อบอกโอ้ใจเย็นใจเย็นโยมโยมใจเย็นก่อนใจเย็นตั้งสติโยมตั้งสติ
เออเออ ครับ
แล้วท่านก็ประมาณว่าประคองผมอะไปตรงกุฏิท่านตรงบันไดกุฏิ
อืม อืม
เขาก็แบบประมาณว่าไปเอาน้ำมาให้ผมกิน
ครับ
แล้วเขาก็บอกลูกศิษย์ก็ชงยาหงยาหอมให้พี่เขาหน่อยสิ
อ่าฮะ
ให้พี่เขาตั้งสติได้หน่อย
ครับ
ผมก็ระหว่างที่ผมพอเริ่มตั้งสติได้แล้วผมก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังท่านฟังครั้งหนึ่ง
อืม
ไอ้ก็บอกว่าอ๋อ ตายทั้งกลมนะเจ้าเนี้ย บอกหลวงพ่อรู้ไหมเขาตายเพราะสาเหตุอะไรอ่ะ
เออเออ
ทำไมตาเขาถึงถลนลงมาอย่างนั้นน่ะ
ครับ
เขาบอกคือผู้หญิงคนเนี้ย ถูกรถชน สภาพตอนตายคือตาถลนเลยนะ
อือหือ
คือแต่เอาตรงๆนะคือแต่คนผู้หญิงเดียวคือท้องเนี่ยแตก แล้วลูกกระเด็นออกมาเลย
ครับ เออ
ผมก็บอกอ๋อแล้วบอกแล้วศพเด็กกันหลวงพ่อบอกก็เอาไว้ในโรงเดียวกับแม่เขานั่นแหละ
ครับ เออคือผ่าท้องเอาลูกออกมาแล้วนะ
เขาบอกแล้วโยม แล้วก็ถาม แล้วโยมเป็นใครมาจากไหนแล้วเนี่ย
อืม
บอกอ๋อผมมาทำงานอยู่นี่ผมมาขับรถแมคโครอยู่ที่ดาข้างๆนี่แหละ
อืม
เขาบอกอ๋อแล้วโยมเข้ามาเข้าห้องน้ำใช่ไหม
ครับ
บอกใช่ครับหลวงพ่อ ผมก็รออยู่จนเช้าเลยนะ
อืม
แล้วผมก็เดินกลับไปที่รถ คือโทรไปหาเถ้าแก่เถ้าแก่ก็ยังไม่มา
อืม
เขาบอกเฝ้าอีกคืนนะ เดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้อีก500
โอ้โฮแล้วคราว
ผมบอกโอ้พี่ไม่เอาแล้วเนี่ยผมจะกลับเลยเนี่ยผมไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ
เถ้าแก่คนนั้นบอกโอ้ยแต่อย่าไร้สาระนะผมพี่ไม่เชื่อหรอก
ครับ
ไม่เคยพี่เกิดมาพี่ยังไม่เคยเจอเลย
อืม
ผมก็เลยบอกสวนไปเลยว่าพี่ลองมานอนเองสักคืนหนึ่งสิแล้วพี่จะรู้
อะฮะเข้ามาไหม
คือไม่มาครับเขาบอกว่าติดธุระอยู่
เออ
จะมาก็คือเย็นอีกวันหนึ่งเลย
ครับ
คือผมก็ต้องนอนอยู่นั่นอีกวันหนึ่ง
โอ้โฮแล้วเป็นการนอนที่ลุ้นระทึกมากถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรอีกไม่รู้จะเจออะไรเหมือนกันนะครับ
รู้ระทึก คราวนี้ ประมาณนี้คือผมจะไปอาบน้ำไงประมาณโพเพลแหละแต่ก็ยังมีคนมางานศพอะนะ
ครับ อืม อะฮะ
คือผมก็เดินไปอาบน้ำเสร็จปุ๊บผมก็เดินกลับมา
ครับ
ผมก็หันไปบนศาลานั้นอ่ะ
อืม
คือผมเห็นผู้หญิงคนนั้นน่ะนั่งอยู่บนโลงตัวเองระหว่างที่พระยังสวดอยู่อ่ะ
โอ้โฮแล้วท
นั่งอยู่บนโลงอ่ะ
อ้าวเหรอ
ผมก็คือคราวนี้ผมใส่เกียร์หมาเลยพี่วิ่งสุดชีวิตเลยไม่หันหลังไม่มองเลยอ่ะ
<chuckles> เออๆๆๆๆๆ
และสักพักหนึ่งก็มีเด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่งเป็นเด็กวัดน้องคนนั้นอ่ะนะ
ครับ
บอกพี่ครับมากินข้าวไหมพี่เดี๋ยวผมมาไป
เออ เออ
ผมบอกเอามาให้พี่ดีกว่าไหมพี่ไม่กล้าเดินไปว่ะ
อืม
เขาบอกเอาได้พี่ได้ผมก็นั่งกินอยู่น้องมันก็ไปนั่งคุยเป็นเพื่อนผม
ครับ
ผมก็ถามแล้วพี่มาจากไหนแล้วเนี่ยบอกอ๋อมาจากกรุงเทพ
เออ อืม
เขาบอกเออพี่คนนั้นไปไหนอ่ะ บอกอ๋อแม่เขาป่วย
เออ
เขาไปดูแม่เขา
ครับ
เขาบอกพี่จะกลับวันไหนเนี่ยบอกจนกว่ารถจะซ่อมเสร็จแล้วงานตรงนี้เสร็จอ่ะ
อืม
คือพักหนึ่งเจ้าของงานอ่ะที่เป็นเจ้าของที่นาเขาก็เดินมาหาผม
ครับ
เขาก็มางานศพนี้เหมือนกัน
เออ
คือเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่ง
ครับ
ใส่ชุดซาฟารีสีดำ
อืม
เขาถามว่าไอ้โยมไม่มาขับรถนี่เหรอ
อะฮะ
บอกแท้เจ้านั้นใช่ไหมบอกใช่ครับลุงบอกลุงเป็นเจ้าของงานนี้นะ
เออๆ ครับ
บอกเออลูกพี่เองก็ไม่มาอีกเหรอ
เออ
บอกน่าจะมาพรุ่งนี้ครับลุง
อือฮึ
รถมันยังซ่อมไม่ได้เลยนะลุง
อืม
เขาบอกเออแล้วเขาบอกเออลุงก็ไม่ได้เร่งอะไรหรอกลุงก็ถามดู
ครับ
ผมก็บอกลุงถามจริงๆเถอะลุงเคยเจออะไรบ้างไหมที่เนี่ย
เออแล้วลุงว่ายังไง
ผมบอก ลุงก็บอกเอ้ย มันมาเข้าฝันลุงอะไรอีกคนเนี้ย
อ๋อเหรอ
บอกทำไมอะลุง มันบอกมันเจ็บ มันเป็นอะไรเจ็บบอกเป็นอะไรบอกเขาโดนรถชนแล้วเขาเจ็บ
เออ เออ อืม
เขาบอกแล้วเขาเป็นอะไรกับลุงเหรอครับ เขาบอกเป็นหลานลุงเองอ่ะ
อ๋อครับครับ
บอกโอ้โหลุงบอกลุงหลานลุงอ่ะทำผมแล้วแบบ
จับไข้หัวโกนเลยนะเออฮะ
ช็อกอ่ะ คือคราวเนี้ย ผมก็ต้องจำเป็นต้องไปเข้าห้องน้ำตรงนั้นอีกแล้วอ่ะเพราะว่าปวดท้องอีกแล้วตอนดึกผมเรื่องนิสัยเสียอย่างคือชอบปวดท้องตอนดึก
โอ้โห อืมแล้วคืน
ๆก็คือจะอั้นไว้ก็ไม่ไหวอ่ะ
เออ
ทางเทนจามต้องไปอีกอ่ะ
ครับ
แต่คราวเนี้ยบนศาลาคือเขาเปิดไฟดวงเล็กๆไว้
อืม
บอกทำไมไม่เปิดทั้งศาลาไปเลยหรือไม่ก็มีคนมานอนเฝ้าทุกคนสองคนก็ยังดี
ครับ
ผมว่าแต่เนี่ยไปเข้าห้องน้ำปุ๊บ ระหว่างที่ผมเข้าห้องน้ำเสร็จพี่ผมเปิดประตูออกมา
อ่าฮะ ครับ
ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นอ่ะนั่งอยู่บนโลงแล้วห้อยขา แล้วเขาก็หัวเราะ เนี้ย ผมก็บอกโอ๊ยมาอยู่แล้วเว้ยผมก็เลยกระโดดบันไดอ่ะพี่ลงบันไดผมกระโดดลงมาเลยอ่ะ
<laughs> เป็นพี่กระโดด
ไอ้ง่าย กระโดดเสร็จผมลุกได้ผมก็วิ่งกลับไปที่รถเหมือนเดิม
เออ
อันเนี้ยผมปิดประตูเอาผ้าม่านผ้าอะไรลงหมดเลยอ่ะคือ
ครับ
ไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะ
ครับ
ก็คือคราวเนี้ยหมามันก็หอนเหมือนเดิมอ่ะพี่
โอ้
ผมก็อยากจะรู้ว่า มันหอนอะไรอีก ผมก็พยายามเปิดประตูรถออกไปแล้วก็ย่องไปไอ้ตรงผมก็ไปยืนแอบอยู่ไอ้ตรงไอ้แขนรถไมคโครนะพี่นะ
ครับ อืมอืมอืม
ผมก็มองดูว่าเอ้ยเขาไปอย่างวะเพราะจากนั้นมองกันศาลายังไงมันก็ไม่ไกลกันอ่ะพี่
ครับ
ประมาณสักไม่ถึง100 เมตรอ่ะ
อืม
ผมก็เห็นเขาอะเดินมานั่งอยู่ตรงบันได
เออฮะ
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนผมว่ามองเขา
ครับ
เขาก็ค่อยบิดคอกลับมาอีกทีอะพี่บิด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 มานะ
อืม
บิดมาแล้วก็ตาก็ถลนมาเดิมแล้วก็ลิ้นมันจุกปากออกมาพี่
ครับ
จุกปากออกมาแล้วหน้าเขียวๆพี่ ผมก็บอกโอ๊ยไม่เอาแล้วโว้ย
อืมอืม
ผมเก็บเสื้อผ้าได้เลยวันนั้นคือยังไงงานไม่เสร็จยังไม่รู้ผมกลับแล้วอาจจะเอาใครมาเอามาขับก็เอาอะ
ครับ ครับ
ผมก็เลยโทรไปบอกพี่เขาอีก
เออ
เพราะว่าผมจะออกจากที่นั่นคือมันไม่มีรถโดยสารมาไงถ้าจะขึ้นรถโดยสารคือต้องไปที่ข้างนอกอย่างเดียวในนั้นไม่มีรถโดยสารวิ่งเลย
โอ้ ครับ
คือผมก็บอกพี่มันรับผมว่าผมไม่ไหวแล้วเขาบอกเอออย่างวันนี้เข้าไปแล้วเนี่ย
อืมอืม
พี่เขาก็มาเขาก็ซ่อมรถให้ผมแต่เช้าเลย
เออ
ซ่อมรถเสร็จปุ๊บตอนนี้เครื่องติดแล้วผมก็เลยรีบทำงานเลย
อืมอืม
รีบทำให้เสร็จเลยปุ๊บพอทำเสร็จปุ๊บ คราวนี้ดิพอรถไอ้ที่ว่าบรรทุกไอ้แมคโครคันเนี้ยมันยังไม่มารถ10 ล้อยังไม่ว่าง
อ้าว
ผมบอกจอดทิ้งได้ไหมอ่ะ ผมบอกไม่ได้เดี๋ยวรถหาย
เออ โอ้แต่ใครมันจะขโมยไปมันขับไม่เป็นหรอกจอดที่ไม่เถอะ
ถึงขับไปก็ไปไหนไม่ได้แล้วถึงขับก็ไปไหนไม่ได้มันต้องใส่รถบรรทุกอย่างเดียวของแบบเนี้ย
เออเออ
เขาบอกไม่ได้ไม่ได้ ถึงมันไม่เอารถไปมันก็ลักอย่างอื่นได้น้ำมันแบตเบิดมันก็ลักได้
ครับ
ผมบอกพี่ผมไม่พี่มานอนเฝ้าเองเมื่อคืนเนี่ย
เออ
เขาบอกไหนๆก็ไหนๆก็อยากจะเจอเหมือนกันแหละผมพูดดิพี่ก็พูดอย่างนี้เลยนะบอกเดี๋ยวคืนนี้นอนด้วย
อืมเออเออมันต้องอย่างนี้สิวะหัวหน้าเออ
บอกนอนในรถเนี่ยนะ
ครับ
บอกเออไอ้ชานอนในปิกอัพเนี่ยเองก็นอนมันหัวเก่งนั่นแหละ
เออ
คือคราวนี้ผมก็แบบไปพี่แกก็นึกครึ้มใจเงอะไปซื้อเหล้ามาแล้วมานั่งกินกับผม
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
แล้วพี่แกก็เล่าให้ฟังพูดแบบประมาณแกเมาหน่อยแล้วก็บอกโอ้ยสมัยหนุ่มๆเนี่ยกูไม่กลัวนะเว้ยเดินผ่านประชงประช้าผีเผลอแล้วกูตบหัวทิ่มมาแล้วเว้ย
เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเจ๋งมันต้องลูกพี่แบบนี้เว้ยเออ
เขาบอกพี่ ถ้าพี่เจอแบบที่ผมอ่ะเขาบอกโอ้โหผีผู้หญิงเหรอ
ครับ
บอกไปฟั่มเลย
โอ้โห
ไม่กลัวหรอก
<laughs> เออเออเออ
แต่แกก็ลุกคราวนี้เหมือนแกจะไปเข้าห้องน้ำเหมือนกัน
อืม
แกบอกก็เที่ยวแถวนี้ก็ได้ดิพี่
อืม
บอกไม่เอาเว้ยเลี้ยงแอบดูข้าเขาก็หัวเราะ
อ่า
คือแกเป็นคนตลกตลกนะ
ครับ
คือสักพักหนึ่งให้ได้ยินเสียงโวยวายวิ่งออกมาเอ้ยกูไม่เอาแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย
เออเหรอ
เขาบอ กไอ้ยศเจ็บคอ มาอยู่แล้วเว้ย
เออเออ
แล้วคือผมก็บอกรถจะบอกรถหายนะเขาบอกช่างมัน
เออ
แล้วแกก็พาผมขับรถหนีออกมาข้างนอกอะมาเปิดโรงแรมนอนอยู่ในตัวเมืองอะพี่
แล้วพอมาถึงข้างนอกเสร็จ
ผมก็มานอนอยู่กับแก
แล้วหัวหน้ามันเล่าให้ฟังไว้ว่ายุทธกูเจออะไรมาอะไรแบบเนี้ย
แกก็บอกว่าระหว่างที่แกขึ้นไปบนศาลานั้นน่ะ
เออ
แกไปเข้าห้องน้ำที่ผมเข้าแล้วห้องแล้วแหละ
ครับ
แกเดินออกมาไปได้เห็นผู้หญิงคนนั้นน่ะเดินมาหาแก
เออ
คือประจันหน้ากับแกเลยนะแล้วเขาบอกไหนว่าไม่กลัวไงจะตบฉันเหรอ
ครับ
เขาก็เลยวิ่งออกมาแบบสุดชีวิตกางเกงง่ายกางเกงแกที่ใส่อยู่คือซิปยังไม่ได้รูดเลยพี่
เออเออเออ
วิ่งแบบมันก็มาเหมือนชีเปลือยอ่ะ
เออฮะเรียกว่าใส่ตีนหมาเลยล่ะเออ
ใช่
ครับ
พอตอนเช้ารถ10 ล้อคันนั้นมาผมก็ไปเป็นคนแบบไปเลื่อนรถคันนั้นขึ้น
ครับ
รถบรรทุกคันนั้น
เออ
แล้วรถบรรทุกคันนั้นเขาบอกโอเคเดี๋ยวผมขับตามไปแล้วกัน
ครับ
ผมมาขึ้นรถปิกอัพมากับพี่แก
อืม
พี่แกบอกว่าขอบใจนะที่อยู่ด้วยกันนะ
เออ
นึกยังไงไม่รู้บอกไม่เป็นไรอย่าเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนอีก
อืม
เขาบอกถ้ามีงานอย่างนี้อีกอะถ้าเจ้านั้นไม่มาขับแทนให้อีกได้ไหม
ครับ
ผมบอกกันแล้วแต่สถานการณ์นะพี่ถ้าแบบนี้ผมก็ไม่เอาอีกนะ
เออโหเป็นผมก็ไม่มาครับ
เรื่องเขามีอยู่ประมาณนี้แหละพี่
เออนะฮะ โอ้โหเฮ้ยยศทั้งหลอนทั้งขำทั้งฮาว่ะเรื่องเนี้ยถ้าเป็นหนังผีมันจะนึกถึงอารมณ์เหมือนบ้านผีปอบอ่ะ มันจะมีฉากที่แบบน่ากลัวสุดๆแล้วก็มีฉากที่ขำสุดๆที่วิ่งหนีผีแล้วลงตุ่มลงโอ่งอ่ะ
ลงตุ่ม
เออ ฮาว่ะหัวหน้าเป็นไงล่ะ เดี๋ยวตบให้คว่ำเลยโอ้โห กางเกงใส่แทบจะไม่ทันวิ่งแล้วโกยโกยอ้าวเลย <laughs> เออน่ากลัวน่ากลัวสนุกสนุกมากสนุกมากแต่นะฮะแต่พี่อ่ะสังหรณ์ใจอย่างหนึ่งว่ะ พี่ว่าไอ้คนขับรถคนแรกอ่ะที่อ้างว่าแม่ป่วยหรือเออต้องกลับไปทำธุระที่บ้านอ่ะ พี่ว่าน่าจะเจออะไรก่อนหน้าที่ยุดไปเหมือนกันว่ะ
ผมว่าน่าจะพี่คนนั้นก็น่าจะเจอนะ
เอออาจจะ
แต่คงจะแอบเขาอ้างว่าแม่ป่วยงั้นเขาก็คงไม่ให้แกมาหรอก
เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในห้องน้ำไงไอ้ตรงห้องน้ำที่มันมีแบบว่าลาดน้ำแล้วมันไม่มีเสียงแบบคนมาเปิดปิดประตูมีอะไรแบบเนี้ยพี่ว่าคงจะไปเจออะไรอ่ะแล้วอาจจะเห็นบางอย่าง
ใช่
ซึ่งอาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่าสิ่งที่ยุทธเห็นแต่มัน
อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงผมคนนั้นอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้
โอ้นะฮะ โอ้โห พูดตรง
แต่ขึ้นชื่อว่าวัดอะพี่กี่ศพแล้วที่เผาที่สวดที่นี่ที่เก็บไว้ที่นี่
ๆโอ้ยอย่าให้แซดเลยพูดตรงๆนะฮะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พูดเลยครับว่า ถ้าใครใจถึงนะลองแบบว่าไปวัดต่างจังหวัดที่แบบเปลี่ยวๆนะแบบวัดที่มันอยู่แบบตัวตำบลตัวหมู่บ้านอ่ะแล้วไปกางเต็นท์นอนใกล้ๆเมรุเผาศพหรือไปอยู่ตรงสถูปไปอยู่ตรงโกศใส่ศพนะ
อืม ครับ
โอ้โหพี่ว่า feel มันคงจะดีน่าดูนะนะ เออ
ครับพี่
นะยุทธนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลของเรื่องราวของเราแล้วนะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากสนุกมากสนุกมากขออนุญาตบันทึกเรื่องนี้ไว้เลยสนุกจริงๆนะใครที่พลาดฟังเรื่องนี้ไปนะฮะต้องไปฟังย้อนหลังกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะ โอ้โหวิญญาณเฮี้ยนตายทั้งกลมนั่นเองครับขอบคุณยุทธมากนะฮะไว้คราวหน้าเราเจอกันนะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ